เสียงกลองรั่วเข้าไมค์ร้องในงานแสดงสดแก้ยังไงดีนะครับ วันนี้ผมมี plugin อยู่ประมาณ 2 ตัวมาแนะนำให้ทุกคน อันแรกก็คือ PSE นะครับ ย่อมาจาก Primary Source Expander นะครับ
เป็นไรฉันจะจำลองว่าเธออยู่ตรงนี้จำลองว่าเรายังเป็นคนรักและยังรู้สึกดีจำลองว่าเรานั่งมองดวงดาวในคืนข้ามพ้นจำลองว่าเรายังรักกันจำลองว่าเธอยังอยู่ที่เดิม
อันนี้ผมเปิดแล้วนะ ตัวนี้จะทำการปิดลงมาเหมือนกับ gate เลยนะครับ แต่ปกติ gate เนี่ยมันปิดแล้วปิดเลยเนาะ เสียงมันไม่มีอะไรรั่วออกมาเลย แต่ตัวนี้เราสามารถเลือก range ให้มันปิดมากปิดน้อยแค่ไหน แล้วก็สามารถตั้งความสูง threshold ได้ สิ่งที่พิเศษใน PSE เนี่ยก็คือมันทำงานค่อนข้าง smooth อีกอย่างหนึ่งนะครับ NS1 แต่ตัวนี้ใช้ง่ายกว่าเยอะเลย
เป็นไรฉันจะจำลองว่าเธออยู่ตรงนี้จำลองว่าเรายังเป็นคนรักและยังรู้สึกดีจำลองว่าเรานั่งมองดวงดาวในคืนข้ามพ้นจำลองว่าเรายังรักกันจำลองว่าเธอยังอยู่ที่เดิม
ตัวนี้ก็เป็น noise suspensor เลยนะครับ ตามชื่อรุ่นก็คือตัวลด noise นะครับ มันจะช่วยตัดพวกเสียง high เสียง hi-hat อะไรเงี้ยที่รั่วเข้ามาในเสียงไมค์ได้ค่อนข้างดีมากนะครับ โดยการปรับที่ปุ่มเนี้ยปุ่มเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดู